สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพรทิพย์เสวิกา จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยมีหัวหน้ากลุ่มสาระคือ นายณัฐวุฒิสกิจ และมีสมาชิกในกลุ่มสาระดังนี้ค่ะ 1. นางสาวชุติมาสังวิบุตร สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2. นางสาววันศิกาสิงห์บ้านหาด สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3. นายไกรสิทธิ์ธนมะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 4. นายทวีศักดิ์ศรีดามุย สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้รับมอบหมายจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้มาจัดทำการสื่อการสอนผ่านโปรแกรม OBS ในหัวข้อเรื่องการวิเคราะห์ความหมายของคำ คำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายโดยนัย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์นะคะของการเรียนในวันนี้ ว่านักเรียนจะได้เรียนรู้และได้อะไรบ้างนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ก็คือข้อ1นะคะ บอกความแตกต่างของคำที่มีความหมายโดยนัย 2. วิเคราะห์คำข้อความที่มีความหมายโดยนัย 3. มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมีความรับผิดชอบค่ะ นักเรียนคะ คำไทยเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน คำมีความหมายได้หลายอย่าง อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามการนำไปใช้สื่อสารกัน เรียงเข้าประโยคแล้วจะมีเจตนาตามผู้ที่ส่งสาร เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าคำมีความสำคัญอย่างไร ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยกันนะคะคำนะคะ ประกอบไปด้วย 1. เสียงของคำ 2. ความหมาย เมื่อพิจารณาแล้วนะคะ จะพบว่าความหมายของคำจะมีทั้งความหมายโดยตรง และความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝงนั่นเองค่ะ คำที่มีความหมายโดยตรง คือคำที่มีความหมายตรงตัว ตรงตามพจนานุกรม เช่นคำว่า กิน แปลว่า เคี้ยวแล้วกลืนลงกระเพาะ คำว่า ดาว แปลว่า สิ่งที่เห็นเป็นดวง มีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลากลางคืน คำว่า เพชร ชื่อแก้วหรือหินที่แข็งที่สุด และมีลักษณะแวววาว ใช้ทำเครื่องประดับ คำว่า บ้านเล็ก แปลว่า บ้านที่มีขนาดเล็กนะคะ คำเหล่านี้ก็คือคำที่มีความหมายโดยตรง นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีความหมายตรงตามตัวอักษรและตรงตามพจนานุกรมค่ะ ต่อไปเราไปดูคำที่มีความหมายโดยนัยกันก่อนนะคะ คำที่มีความหมายโดยนัย หมายความว่าเป็นคำที่ไม่ตรงตามรูปคำ มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบ เป็นสำนวน เป็นคำที่มีความหมายแฝง ตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่ากิน กินในที่นี้นะคะ เราจะชอบนะคะ ใช้กับข้าราชการนะคะ แปลว่า ฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือคอร์รัปชัน คำว่า ดาว แปลว่า ความเด่น ความสวยงาม คำว่า เพชร แปลว่า สิ่งที่มีค่ามากนะคะ คำว่าบ้านเล็ก บ้านเล็กในที่นี้นะคะ ก็จะเปรียบเหมือนภรรยาน้อยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เราได้เรียนรู้แล้วว่าคำที่มีความหมายโดยตรง คือคำอย่างไร และคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ ก็เป็นเชิงเปรียบเทียบนะคะ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ คือคำว่าดาว ดาวในที่นี้นะคะ ถ้าใช้เป็นคำที่มีความหมายโดยนัย ก็จะแปลว่าบุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่งนะคะ ตัวอย่างประโยค โรงเรียนวังไกลกังวล มีการประกวดดาวคนเก่งค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรงคือ ฉันชอบกินกล้วยสุก ประโยคที่เป็นความหมายโดยนัยนะคะ ก็คือ โถเอ๋ย ของกล้วยกล้วยก็ทำไม่ได้ ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ ประโยคที่มีความหมายโดยตรง ระวังหินถล่ม ประโยคที่มีความหมายโดยนัย ข้อสอบข้อนี้หินจริงๆ คำต่อไปนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรง หนอนชอบกินใบชาอ่อน ประโยคที่มีความหมายโดยนัยนะคะ คุณครูบอกว่าฉันเป็นหนอนหนังสือนะคะ หนอนหนังสือในที่นี้ก็คือนะคะ คนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนนะคะ มาลองทำใบงานนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัยกันนะคะ ไปดูคำแรกเลยนะคะ คำว่าสุนัขจิ้งจอก คำที่สองคือคำว่าแพะ คำที่สามคือคำว่าเรือจ้าง คำที่สี่คือคำว่าถังแตก คำที่ห้าคือคำว่านกพิราบนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าคำเหล่านี้เมื่อใช้เป็นคำที่มีความหมายโดยนัยจะแปลว่าอะไร หรือว่าเปรียบเทียบกับอะไรนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนนะคะ 2 นาทีนะคะ ในการคิดคำตอบค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เป็นคำที่ง่ายๆพื้นฐานเลยค่ะ ไปดูคำตอบกันเลยนะคะ สุนัขจิ้งจอกนะคะ คำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ อาจจะเป็นคำที่เราชอบเปรียบเทียบนะคะ คำนี้ก็คือเปรียบเทียบกับคนเจ้าเล่ห์นะคะ สุนัขจิ้งจอกก็เปรียบถ้าเป็นความหมายโดยนัยก็เปรียบเหมือนคนเจ้าเล่ห์นั่นเองค่ะ คำว่าแพะนะคะ คำนี้นะคะก็ความหมายโดยนัยก็คือคนที่รับผิดแทนคนอื่นนะคะ เราอาจจะพบเจอได้จากข่าวนะคะ ที่เราอาจจะเห็นในโทรทัศน์นะคะ ว่ามีการรับผิดแทนคนอื่น หรือเขาใช้เรียกนะคะว่าแพะนั่นเองค่ะ คำที่3 คำว่าเรือจ้างนะคะ คำนี้เราพบเจอได้บ่อยๆ คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงรู้ว่าคำว่าเรือจ้างจะใช้เปรียบเทียบกับอะไรนะคะ คำตอบก็คือครูนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คำต่อไปคำว่าถังแตก อันนี้นักเรียนอาจจะเคยประสบพบเจอนะคะ กับคำว่าถังแตกนะคะ ถังแตกก็คือการไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะ คำต่อไปคำว่านกพิราบนะคะ นกพิราบนะคะ ก็ใช้แทนนะคะ สันติภาพนั่นเองค่ะ เราอาจจะเห็นได้จาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่ในตอนนั้นนะคะ เราได้พับนกพิราบนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้กับ พี่น้องชาว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราแทนคำว่าสันติภาพนั่นเองค่ะ เอาอีกสักหนึ่งชุดนะคะ ตัวอย่างคำ คำต่อไปคำว่าน้ำใต้ศอก คำว่าลิง คำว่าหม้อ คำว่ากินเด็ก และคำว่าตกมันค่ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราเปรียบเทียบ คำเหล่านี้กับคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ นักเรียนจะเปรียบเทียบได้ว่าอย่างไรนะคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ คำว่าน้ำใต้ศอกนะคะ เราก็ เป็นความหมายโดยนัยได้คำว่าจำยอมเป็นของเขานั่นเองค่ะ คำว่าลิงนะคะ เราจะชอบนะคะ เปรียบเทียบกับเด็กที่มีความซุกซนนะคะ เหมือนลิงนั่นเองค่ะ คำว่าหม้อนะคะ คำนี้ใช้เปรียบเทียบกับคนเจ้าชู้นั่นเองค่ะ คำว่ากินเด็ก อันนี้นักเรียนอาจจะ เคยใช้นะคะ คำนี้อาจจะเคยใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการมีคู่รักนะคะ ที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ คำว่าตกมันนักเรียนเคยใช้กับเพื่อนไหมคะ คำนี้มองเห็นภาพเลยนะคะ ใช้แทนคำว่าโมโหนั่นเองค่ะ ความหมายโดยนัยก็คือ โมโหนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนได้ลองทำใบงานดูแล้วนะคะ ใบงานคำที่มีความหมายโดยตรงโดยนัยนะคะ ก็ทำให้นักเรียนวิเคราะห์คำได้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาดูข้อสอบโอเน็ตนะคะ ที่เราจะพบเจอได้ ทุกปีการศึกษานะคะ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ ข้อที่1 ข้อใดมีคำที่ใช้ได้ทั้งความหมายโดยตรง และความหมายโดยนัยทุกคำนะคะ ก็คือช้อยแต่ละช้อยจะมี2คำนะคะ แต่ละคำจะเป็นได้ทั้งความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนะคะ ข้อที่1นะคะ ได้แก่คำว่าแก้ต่าง แก้เผ็ด คำที่2 เอาชัย เอาถ่าน ช้อยที่ 3 คอขวด คอแข็ง ช้อยที่ 4 เข้ารีด เข้าฌานนะคะ นักเรียนลองคิดพิจารณาดูนะคะ วิเคราะห์ความหมายของคำดูว่าคำใดนะคะ เป็นได้ทั้งสองความหมาย เรามาฟังเฉลยกันเลยนะคะ คำว่าช้อยข้อที่1นะคะ มีคำว่าแก้ต่างแล้วก็แก้เผ็ดนะคะ คำว่าแก้ต่างนะคะ ใช้เป็นความหมายโดยตรงได้อย่างเดียวนะคะ ช้อยข้อที่2นะคะ คำว่าเอาชัยนะคะ ก็คือการมุ่งได้ชัยชนะจากฝ่ายตรงข้าม ก็คือเป็นความหมายโดยตรงนะคะ ก็คือตัดช้อยที่1 ช้อยที่2ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นได้ แค่คำที่มีความหมายโดยตรงเท่านั้น ไม่สามารถเป็นความหมายโดยนัยได้นะคะ คำว่าเข้ารีดนะคะ เข้ารีดก็คือเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นนั่นเองค่ะ คำนี้ก็เป็นคำที่มีความหมายโดยตรงนะคะ เป็นคำที่มีความหมายโดยนัยไม่ได้นะคะ สำหรับข้อนี้ตอบช้อยข้อที่3ค่ะ ก็คือคำว่า คอขวดแล้วก็คอแข็งนะคะ คอขวดเป็นทั้งความหมายโดยตรงแล้วก็ความหมายโดยนัยนะคะ ความหมายโดยตรงก็คือส่วนของถนน สะพาน หรือลำน้ำที่มี ช่องแคบนะคะ เหมือนคอขวดนะคะ คำว่าคอแข็งนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรงก็คือ อาการที่ไม่สามารถก้ม เงยหรือเคลื่อนไหวคอได้ คำที่มีความหมายโดยนัยก็คือกินเหล้าแล้วก็เมาช้านั่นเองค่ะ นี่ก็คืออาการของคนคอแข็งนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือตอบ ข้อที่3นะคะ คอขวดคอแข็ง ทีนี้ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อสอบ โอเน็ต นะคะ ปี 2560 นะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ข้อใดมีความหมายโดยนัย นักเรียนไปดูช้อยข้อที่1นะคะ เธอทอดสะพานให้ชายหนุ่มเข้ามาจีบ ช้อยข้อที่2 เขาทอดลูกเต๋าเพื่อเล่นเกมเศรษฐีมหาสนุก ช้อยข้อที่3 ฉันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมเงินทุนเข้าวัด ช้อยข้อที่4 ผมเตรียมทำทอดมันเพื่อทำบุญเลี้ยงพระเพลนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้นะคะ ประโยคใด ที่มีคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ ก็คือใช้ข้อที่1ก็จะเป็นคำว่าทอดสะพาน ใช้ข้อที่2ก็เป็นคำว่าทอดลูกเต๋า ใช้ข้อที่3ก็เป็นคำว่าทอดผ้าป่า ใช้ข้อที่4ก็เป็นคำว่าทอดมันนะคะ นักเรียนเห็นหรือยังคะ คำใดที่มีความหมายโดยนัย ถูกต้องค่ะ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบคำว่าทอดสะพาน ทอดสะพานก็คือการแสดงกิริยานะคะ ให้ผู้ชายรู้เป็นในนะคะ ว่าเราต้องการที่จะติดต่อหรือผูกสัมพันธ์กับเขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคงจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำที่มีความหมายโดยตรง โดยใน และนักเรียนก็สามารถวิเคราะห์ความหมายของคำได้นะคะ ต่อไปจะเป็นการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อทดสอบว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนั้น นักเรียนจะสามารถ ทำได้กี่คะแนนนะคะนักเรียนค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มสแกน QR code เลยนะคะ สแกนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพรทิพย์นะคะ ก็ขอจบการนะคะ นำเสนอการสอนผ่านโปรแกรม OBS ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ